สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาอยู่ที่วัดบ้านนาดีครับตำบลนาดีอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องกราบประทานอภัยเด้อมื้อนี้ พอเป็นไข้นะครับเป็นไข้ได้สองมื้อแล้วนะครับเสียงบ่มีเลยนะครับ แต่ว่าก็สินำคลิปนำภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องครับ สองมื้อครับสามมื้อครับบ่ไหวครับ อ่ามื้อนี้ก็เลยไปฉีดยามาแล้วครับแต่ว่าก็บ่ทันได้ดีขึ้นนะครับ แต่ที่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ไปไปครับ ทีมแรกที่จะเฮ็ดก็เป็นทีมของ costume นะครับ เข้ามาเบิ่งว่า costume เฮา เป็นจั่งใดแน่นะครับ ผู้ใดเป็นหัวหน้า costume นะครับ มื้อนี้สิรีวิวทีมงาน costume นะครับ รีวิวทีมงาน costume ให้พี่น้องได้เบิ่ง คนนี้ก็ บ่รู้จัก สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อ่าเฮ็ดหน้าที่เป็น
อ่านาทีครับ
costume เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ครับครับครับ
อ๋อพร้อมเต็มร้อยเฮ็ด
ครับ
โชเฟอร์พร้อม อ่า
สนุกดีครับผม
สนุกดี
อ่าม่วนกับงานก็คือลืมเมื่อยเลยครับ
เออ
ครับครับผม
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพาเราไปเป็นตลกพุ่นนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ทีม costume ครับมาพออีกคนนึงครับ อันนี้ก็ อ่า costume นะครับเริ่มแล้วมาลูก มื้อนี้สิรีวิวแผนก costume ซื้อยังลูกซื้อยัง
ซื้อเองจ้า
ซื้อเอจ้าอ่าโอเค ทั้งนี้ นะครับ ขอบแผนก costume นะครับหกโมงก็เริ่มเฮ็ดงานแล้ว <coughs> มาทั้งพี่ อันนี้ costume สวัสดีลูก อ่าอันนี้แผนก costume นะครับสวยไว้ก่อนนะครับ เริ่มเริ่มทำงานจากโมงไหนลูก
ห้าโมง
อ่าโมงอ่า ขึ้นไปกลางเครื่อง คุณนะครับ โอ้ แหกฟื้นยังลูกฟื้นยัง ฟื้นแล้ว อ่า อันนี้มอง มองอันนี้จะเก็บเป็นพิเศษนะครับต้องเฮ็ดมองให้เพิ่น เพราะว่า ถ้าไปยุบปนกันนะมันจะพังนะครับ มาทางพี่ครับ อันนี้จะเป็นเต้น เต้นของคอสตูมนะครับ เขาสิมีอยู่สองเต้นนะครับ เขาเขาสิมีอยู่สองเต้นนะครับ เสียบขนเสียบยังก็อยู่เต้นนี่นะครับสองสองเต้นนี่นะครับสีสวยงามหรือว่าสวยงามก็อยู่เต้นนี่นะครับ อ่ะ มาทางพี่ ลูกๆก็กำลังมาแล้วครับพี่น้องกำลังมาแล้ว ลูกๆกำลังมาแล้ว นะครับ ลูกกำลังมาแล้ว ครับ เวทีเขาก็คิดว่าก็น่าจะ แล้ว นะครับทันเวลา นะครับสบายๆว่าตอนนี้เพิ่งจะ อีกยี่สิบนาทีหกโมงครับสบายๆนะครับ พี่น้องมาได้นะครับมื้อนี้อยู่วัดบ้านนาดีตำบลนาดีนะครับ อำเภอ กุมภาวะปีหรือหนองแสงนี่แหละอย่าว่ากันเด้อ <laughs> พอจำผิดนะครับ อ่ะ มื้อนี้สบายๆครับบ่เร่งเจ้าของครับถือว่า ได้พักนะครับได้พักมื้ออื่นก็สิไปนครพนมครับ บ่ไกลปานใดครับบ่ไกลปานใด อ่าช่วงนี้ก็อีกยี่สิบนาทีหกโมงครับ เฮ็ดงานแบบสบายๆบ่บ่เร่งเจ้าของครับมื้อนี้ครับ บ่เร่งเจ้าของเพราะว่างานมันมีซุมื้อนะครับ งานมันมีซุมื้อนะครับ งานมีซุมื้อ ปีหน้าคาดว่าสิได้ฉลองศาลาครับผม บรรยากาศครับ ปีหน้าคาดว่าฉลองศาลาแน่นอน ตามที่กรรมการเพิ่นบอกได้นะครับ หลังนี้แหละครับ บรรยากาศ บรรยากาศของ การเบิ่งหมอลำบ้านเฮาเริ่มกลับมาอีกแล้วครับ สัญลักษณ์ก็คือ ศาสตร์นะครับปูศาสตร์ อ่าปูศาสตร์ศาสตร์ไฟศาสตร์มันครับพี่น้อง ผู้ลางคนมุดเข้าไปในใต้ท้องรถหมดเลยครับ อ่าบรรยากาศกลับขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ เมื่อแรงพร้อมม่วนครับ สามทุ่มเป็นต้นไปฮอดสว่าง